มัรร็อบบุก พระเจ้าของท่านคือใคร ร็อบบีอัลลอฮ์ พระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว มาดีนุก ศาสนาของท่านคือศาสนาใด ดีนียันอิสลาม ศาสนาของฉันคือศาสนาอัลอิสลามเท่านั้น มันนบียุก นบีของท่านคือใคร มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีของฉัน ไอนัลลอฮ์ อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ฟิสสมามุสตวะลัลอารช อยู่บนชั้นฟ้าและอยู่บนประทับอยู่บนบัลลังก์ของพระองค์ ลิมาซาคอลักนัลลอฮ์ อัลลอฮ์สร้างเรามาทำอะไร เพราะเหตุใด มาเพื่อที่จะเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวและไม่มีภาคีใดๆต่อพระองค์ อัลลอฮ์บอกว่าวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน เราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาเพื่ออื่นใดเว้นแต่เคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์ เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น